สวัสดีครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ แอดนโปเลียน จากช่อง History by Admin Napoleon มาในวันนี้แอดจะมาพูดถึงหน่วยกำลังรบที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหัวกะทิระดับขั้นสุดยอดของนโปเลียน พวกเขาคือทหารรักษาพระองค์หรือ Imperial Guard แอดเดาว่าหลายคนที่ติดตามช่องของแอดคงจะเคยดูภาพยนตร์เรื่องวอเตอร์ลูเมื่อคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งในเรื่องนั้นตอนท้ายของฉากรบนโปเลียนได้สั่งให้กองกำลัง Old Guard เหล่าทหารร่างใหญ่สวมหมวกขนหมีสูง เด่นเป็นสง่าหนวดดกดำดูน่าเกรงขาม ให้เข้าโจมตีที่มั่นของฝ่ายเวลลิงตัน ซึ่งหลายคนก็ไปจำนะครับว่าพวกนี้ทั้งหมดคือ Old Guard ใช่ครับทหารพวกนี้มันคือ Old Guard แต่ Old Guard ทั้งหมดไม่ใช่ทหารแบบนี้อ้าวฟังที่ผมพูดแบบนี้คงจะงง งั้นเดี๋ยวเรามาฟังจุดเริ่มต้นของทหารรักษาพระองค์ของนโปเลียน เพื่อจะได้ไขข้อสงสัยกันครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าพวกผู้นำสมัยก่อนเนี่ยเขาก็มักมีบอดี้การ์ดของตัวเองนะครับ เช่นจักรพรรดิโรมันก็จะมี Praetorian Guard หรือพวกเปอร์เซียก็จะมี Immortal หรือกษัตริย์ฝรั่งเศส ราชวงศ์บูบงก็จะมี Maison du Roi หรือพวกทหารมหาดเล็กนะครับ พอเกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสขึ้นมา พวกสมัชชาแห่งชาติก็มีการตั้งองครักษ์นิติบัญญัติขึ้นมา หรือพอถึงสมัยรัฐบาลของดิเรกตัว ก็มีการตั้งองครักษ์ดิเรกตัวขึ้นมา เพื่อคุ้มครองรัฐบาล ซึ่งในห้วงเวลานี้นะครับนโปเลียนยังคงเป็นนายพลอยู่ แล้วก็เป็นธรรมดานะครับที่นายพลสมัยนั้นน่ะเขาไม่ได้มีการเลือกทหารฝีมือดีจากสังกัดต่างๆมาเป็นองครักษ์ของตัวเอง พวกนี้ก็จะเป็นบอดี้การ์ดของนายพลนะครับ ซึ่งพอนโปเลียนทำการรัฐประหารรัฐบาลดิเรกตัวได้ เรื่องรัฐประหารนี่ผมขอโอกาสไว้คลิปหน้าๆนะครับ เพราะรายละเอียดค่อนข้างเยอะอยู่นโปเลียนก็เลยทำการยุบกองกำลังองครักษ์ดิเรกตัวทิ้ง แล้วก็เอามารวมกับบอดี้การ์ดตัวเอง กลายเป็นกองกำลังที่ชื่อว่า องครักษ์กงสุลขึ้นมา หรือ Consular Guard หน้าที่ก็ง่ายๆครับเอามาคุ้มกันตัวเองอะแหละ ในช่วงแรกองครักษ์กงสุลก็ไม่ได้มีกำลังพลเยอะมากนะครับ มีแค่ราวสองพันนาย ก็ประกอบด้วยทั้งทหารเกรเนเดีย ทหารพราน ทหารม้าหนักเกรเนเดีย ทหารม้าเบาแล้วก็ปืนใหญ่ ซึ่งพวกนี้ก็จะมีบทบาทในการยุทธที่มาแรงโก้นะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งในตอนนั้นกองทัพของนโปเลียนกำลังเพลี่ยงพล้ำต่อออสเตรียนะครับ ซึ่งนโปเลียนก็ใช้กองกำลัง Consular Guard นั่นแหละไปอุดรูรั่วในแนวรบของฝรั่งเศส ประวิงเวลารอให้กองหนุนมาช่วย ซึ่งก็ทำสำเร็จนะครับ นโปเลียนได้รับชัยชนะในสมรภูมิครั้งนี้ แต่ก็แลกมากับความสูญเสียอย่างหนักของกองกำลัง Consular Guard หลังจากการยุทธนี้นโปเลียนก็ไม่ค่อยได้รบแล้วครับ มุ่งแต่พัฒนาบ้านเมือง และรวมถึงฟูมฟักกองทัพของตัวเองด้วย นโปเลียนก็ตั้งใจจะปั้นให้ Consular Guard กลายเป็นโมเดลหรือต้นแบบของทั้งกองทัพครับ ทั้งในแง่ความกล้าหาญ ความมีระเบียบวินัย และการแต่งกายที่ดูสะอาดสง่างาม นโปเลียนก็จะหมั่นมาตรวจเช็คความเป็นอยู่ของพวก Consular Guard บ่อยๆนะครับ ทั้งมาดูจับที่นอนรวมถึงมาชิมอาหารด้วยถ้าอาหารไม่อร่อยนโปเลียนก็จะอัดฉีดงบมาเพิ่มให้ Consular Guard ได้กินแต่ของดีๆซึ่งนโปเลียนก็ได้มอบหมายให้นายพลเบซิเยอร์นายทหารม้าผู้หล่อเหลานะครับ เป็นผบกองกำลัง Consular Guard ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีทีเดียวครับคอยตรวจเช็คเครื่องแต่งกายความเป็นอยู่ระเบียบวินัยของ Consular Guard ตลอดจนหน่วยนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโมเดลของทั้งกองทัพจริงๆกองกำลังของ Consular Guard ก็ขยายจนใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ นโปเลียนได้รับประชามติจากประชาชนส่วนใหญ่ให้ขึ้นเป็นจักรพรรดิของฝรั่งเศสหน่วย Consular Guard เลยได้รับการยกสถานะขึ้นเป็นทหารรักษาพระองค์หรือ Imperial Guard ซึ่งในห้วงเวลานั้นก็มี Imperial Guard กว่า เก้าพัน นายแล้วและยังได้มีการเฟ้นหา Imperial Guard เพิ่มเติมซึ่งนโปเลียนก็ได้ออกฎีกามาถึงเกณฑ์การเข้า Imperial Guard ดังนี้ โดยให้ทหารทุกกรมทุกกองส่งรายชื่อพลทหารหรือจ่าที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ สำหรับทหารม้าดรากูนทหารม้าพรานต้องรับราชการมามากกว่าหกปี ผ่านศึกไปอย่างต่ำสองสมรภูมิและมีส่วนสูง ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร ทหารม้าหุ้มเกราะและทหารปืนใหญ่ต้องรับราชการอย่างต่ำหกปี ผ่านศึกมามากกว่าสองสมรภูมิและมีส่วนสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรทหารราบและทหารราบเบา ต้องรับราชการอย่างต่ำห้าปี ผ่านศึกมาอย่างต่ำสองสมรภูมิ และมีส่วนสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตร นอกจากนี้ยังมีทหารขนส่งและเหล่าช่วยรบอื่นๆซึ่งก็รับราชการอย่างต่ำห้าปีและมีส่วนสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรอาจจะฟังดูเหมือนว่าส่วนสูงขนาดเนี้ยดูเท่ากับชายไทยในปัจจุบันนะครับแต่ในยุคสมัยนั้นอ่ะสูงขนาดนี้นี่ถือว่าสูงมากนะครับแต่คราวนี้นโปเลียนไม่ให้ใครเป็นผบกองกำลัง Imperial Guard เพียงคนเดียวครับ เพราะไม่อยากให้หน่วยรบทั้งหัวกะทิของเขาอยู่ในอำนาจของใครคนใดคนหนึ่งเช่นทหารแกเดียรักษาพระองค์ก็ให้ดาวูดคุมทหารพารักษาพระองค์ให้จอมพลซูคุมทหารม้ารักษาพระองค์ให้เบซิเยอร์คุมสำหรับทหารปืนใหญ่และทหารเรือรักษาพระองค์นั้นก็ให้จอมพลมอร์ตี้คุมแล้วก็จะหมุนเวียนไปเรื่อย แต่ทั้งซูกับดาวูดต่างมีทหารของตัวเองอยู่แล้วดังนั้นทหารรักษาพระองค์ส่วนใหญ่จะอยู่ภายใต้การบัญชาการของเบซิเยอร์เสียมากกว่า ซึ่งสวัสดิการของทหารรักษาพระองค์นั้นก็ดีกว่าทหารธรรมดามากพวกเขามีทั้งโรงพยาบาลและห้องสมุดของตัวเองอาหารและยุทธปัจจัยของพวกเขา ก็มีคุณภาพดีกว่าทหารทั่วไปรวมถึงเงินเดือนที่ได้มากกว่าแต่บางครั้งทหารรักษาพระองค์ไม่ต้องเดินไปถึงสนามรบพวกเขาจะมีเกวียนรับส่งไปมาตลอด ซึ่งทหารรักษาพระองค์นั้นก็ยังมีการแบ่งคลาสอีก เป็น Old Guard Middle Guard และ Young Guard เดี๋ยวผมจะขอพูดถึง Old Guard ก่อนเกณฑ์การคัดเข้า Old Guard นั้นสูงมากครับเพราะพวกเขาคือสุดยอดของสุดยอดต้องรับราชการอย่างต่ำสิบปีและร่วมสมรภูมิมากว่ายี่สิบครั้งต้องอ่านออกเขียนได้มีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรขึ้นไป และมีอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปรวมถึงยังต้องมีรายงานความประพฤติดีจากต้นสังกัดเก่าอีกด้วย ซึ่งหน่วยที่เป็น Old Guard นะครับ ก็มีค่อนข้างหลากหลายทีเดียว อันที่กล่าวไปตอนแรกนะครับ หน่วยที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่องวอเตอร์ลูก็คือ Grenadier Guard ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของ Old Guard นะครับ นอกจากนี้ยังมีทหารพรานรักษาพระองค์ ซึ่งก็แต่งตัวคล้ายๆ Grenadier เพียงแต่ไม่มีตราหน้าหมวก ซึ่ง original ของทหาร Old Guard รักษาพระองค์นั้นจะมีเพียงสองกรมเท่านั้นสำหรับกรมอื่นนั้นจะเป็น Young Guard หรือ Middle Guard มาก่อน แล้วค่อยขึ้นเป็น Old Guard ทีหลัง สำหรับทหารม้านั้นก็จะมีทหารม้า Grenadier Guard ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยทหารม้าที่ไม่เคยแพ้ใครเลย และมีทหารม้าพรานรักษาพระองค์ ซึ่งพวกนี้อาจจะเรียกได้ว่าใกล้ชิดกับนโปเลียนที่สุดแล้ว เพราะพวกเขาต้องคอยคุ้มกันนโปเลียนเกือบตลอดเวลา แล้วก็ยังมีทหารปืนใหญ่ที่เป็น Old Guard อีกด้วยครับ คลาสที่สองคือ Middle Guard ซึ่งหน่วยนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างไปเร็วมาเร็วครับ ก่อนหน้านี้ Middle Guard จะเป็น Young Guard มาก่อน ซึ่งก็จะเป็นทหารพรานสองกรมและทหาร Grenadier สองกรม พอต่อมาได้มีการสถาปนา Young Guard หน่วยอื่นเพิ่มขึ้น ทหารราบทั้งสี่กรมนี้ก็ยกสถานะตัวเองขึ้นเป็น Middle Guard และเป็น Old Guard ในภายหลัง และคลาสสุดท้ายที่จะพูดคือ Young Guard ซึ่งถือว่ามีจำนวนมากที่สุดในบรรดาทหารรักษาพระองค์ทั้งหมด ซึ่ง Young Guard นั้นกำลังพลส่วนใหญ่จะคัดมาจากเหล่าทหารเกณฑ์หนุ่ม และมีร่างกายที่ค่อนข้างแข็งแรง รวมถึงมีการศึกษาที่ดีสำหรับในทหารของ Young Guard นั้นจะดึงมาจาก Old Guard หรือไม่ก็เป็นนายทหารหนุ่มที่มาจากแซงซีโรงเรียนนายร้อยของฝรั่งเศส แล้วก็เหมือน Old Guard ครับ นั่นคือ Young Guard มีทั้งทหารราบ ทหารม้า และทหารปืนใหญ่ ซึ่งหน่วยของทหารราบของ Young Guard นั้นก็มีเยอะมากครับ มีเกือบ ยี่สิบสามสิบ กรมมาทีเดียว และก็มีทหารหลายประเภทครับ ทหารพราน ทหารราบเบาทีละเย ทหารราบธรรมดา ทหาร Grenadier ทหารม้าก็เช่นกันครับ มีหลายประเภทเหมือนกัน เช่นทหารม้า Grenadier ทหารพราน เป็นต้นครับ นอกจากนี้ Imperial Guard จะมีหน่วยอื่นที่ไม่ใช่ทหารบกอีก เช่นกลาสีรักษาพระองค์ ซึ่งก็ดึงมาจากพวกนาวิกโยธินครับ รวมถึงสารวัตรทหารรักษาพระองค์ ซึ่งก็ดึงมาจากพวกจองแดม หรือสารวัตรทหารของฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังมีทหารต่างชาติอีกนะครับ ซึ่งได้รับการสถาปนาเป็นกองกำลัง Imperial Guard เช่น ทหารม้าโปแลนด์ ทหารม้าผมผู้มัมลุก ทหาร Grenadier ของดัตช์เป็นต้น นโปเลียนรักเหล่าทหารรักษาพระองค์เหมือนลูกๆเลยนะครับสำหรับ Old Guard นั้นนโปเลียนจำชื่อทหารได้เกือบทุกคน และมักคุยสารทุกข์สุขดิบกับพวกเขาบ่อยๆซึ่งหน้าที่ของเหล่าทหารรักษาพระองค์ในสมรภูมินะครับอย่างที่ผมเคยกล่าวไปหลายคลิปนั่นคือ พวกเขาถูกเก็บเป็นกองหนุนใช้ในยามฉุกเฉิน หรือในยามที่ทำการรบแตกหักทหารทั่วไปจะรู้ได้ทันทีเลยว่าหากทหารรักษาพระองค์เคลื่อนทัพนั่นหมายถึงว่าการรบนั้นใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว ซึ่งก็ชี้ขาดผลของการรบเลยครับสำหรับปืนใหญ่ของทหารรักษาพระองค์ก็คล้ายกัน นั่นคือพวกเขาถูกเก็บรวมเป็นกองหนุนจำนวนมาก และส่วนมากมันจะขึ้นตรงกับนโปเลียน เมื่อเวลาเกิดการยุทธขึ้นนโปเลียนก็สั่งปืนใหญ่รักษาพระองค์เนี่ยครับระดมยิงไปที่จุดอ่อนของข้าศึกก่อนใช้ทหารรักษาพระองค์หรือกองหนุนอื่นทำการเข้าตีแตกหัก ผลงานของทหารรักษาพระองค์ก็มีมากมายครับ เช่น ในการยุทธที่อัลตาริสคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า ซึ่งมีชัยภูมิสำคัญคือเนินพาสเซนกึ่งกลางสมรภูมิ คือถ้าเกิดนโปเลียนยึดเนินนี้ได้กองทัพข้าศึกก็ถูกแบ่งเป็นสองส่วนเลยครับ ในตอนท้ายของการยุทธทหารราบของนโปเลียนที่ยึดเนินได้แล้วโดนตีโต้โดยทหารรักษาพระองค์ของรัสเซีย ซึ่งนโปเลียนก็โต้กลับโดยการส่งทหารมารักษาพระองค์ ทั้งทหารม้าเกรนาเดียทหารม้าพรานและทหารม้ามัมลุกเข้าโจมตีทหารรักษาพระองค์ของรัสเซียผลสรุปก็คือทหารม้ารักษาพระองค์ของฝรั่งเศสได้รับชัยชนะและฝ่ายฝรั่งเศสก็ยึดเนินได้ทำให้แนวรบของพันธมิตรถูกแบ่งเป็นสองส่วนและพ่ายแพ้ในที่สุดหรืออย่างในการยุทธที่เอสเพนอิสลิงในคริสต์ศักราช หนึ่งแปดศูนย์เก้า ตอนนั้นนโปเลียนโดนกองทัพของออสเตรียลุกเข้ามาจนหลังชนแม่น้ำแต่ก็มีทหารรักษาพระองค์เนี่ยนะครับที่ยังคงรักษาหมู่บ้านที่เป็นหัวของสะพานจนทำให้ทหารฝรั่งเศสสามารถข้ามน้ำถอยกลับไปได้หมด ในช่วงคริสต์ศักราช หนึ่งแปดหนึ่งสอง ซึ่งถือเป็นช่วงที่ว่า กองทัพของนโปเลียนมีจำนวนที่พีคที่สุดซึ่งทหารรักษาพระองค์ของนโปเลียนก็มีจำนวนมากถึง ห้าหมื่นหกพัน นายและพวกเขาก็ได้เข้าร่วมการยุทธในรัสเซียราวๆ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น นาย แต่พวกรัสเซียก็ใช้ยุทธวิธีเผาและถางครับ เผาเสบียงทำลายยุทธปัจจัยไปเรื่อยไม่ให้ฝ่ายฝรั่งเศสใช้ จนมาถึงในการยุทธที่โบรดิโน เมื่อฝ่ายรัสเซียหันมารบกับนโปเลียนในช่วงท้ายของการยุทธนโปเลียนมีโอกาสที่จะใช้ Imperial Guard ในการเผด็จศึกรัสเซียแต่เขาก็ไม่กล้าเพราะกลัวจะสูญเสียทหารที่รักโดยไม่จำเป็น เนื่องจากนโปเลียนในวันนั้นป่วยจนเอาแต่นั่งบัญชาการรบในแนวหลังทำให้เขาไม่รู้สถานการณ์รบที่แน่ชัดเลยไม่กล้าโจมตีสุ่มสี่สุ่มห้า พอนโปเลียนเข้ายึดมอสโกได้ผลปรากฏว่า ฝ่ายรัสเซียก็ไม่ยอมสงบศึกและพอฤดูหนาวใกล้มาถึงนโปเลียนก็ได้ล่าถอยและก็พบกับหายนะ กองทัพเป็นจำนวนมาก ถูกฤดูหนาวเล่นงานและโดนตามไล่ตีจากกองทัพรัสเซียถึงแม้ตัวนโปเลียนจะไม่ถูกจับนะครับ แต่เขาก็สูญเสียทหารเป็นจำนวนมากจากราวๆสี่แสนนายที่เริ่มการทัพในช่วงมิถุนายนคริสต์ศักราช หนึ่งแปดหนึ่งสอง พอเขาถอยกลับเข้ามาในโปแลนด์ในช่วงธันวาคมคริสต์ศักราช หนึ่งแปดหนึ่งสอง เหลือทหารราวๆ สามหมื่น นายสำหรับ Imperial Guard นั้นเขาเหลือแค่ราวๆ สามพัน นายเท่านั้นพอฝ่ายพันธมิตรเห็นความอ่อนแอของนโปเลียนดังนี้ ก็เลยรุมกันประกาศสงครามกับนโปเลียนใหม่อีกรอบหนึ่งนโปเลียนก็ไม่ยอมแพ้ครับเขาสร้างกองทัพใหม่ รวมถึงเหล่า Imperial Guard ใหม่ด้วยเขาดึงเอาเหล่าทหารผ่านศึกจากสเปนรวมถึงเหล่านาวิกโยธินและสารวัตรทหารจำนวนมากมาเป็น Imperial Guard แต่ Imperial Guard เหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Young Guard ครับ ซึ่งก็มีจำนวนเป็นแสนนายเลยทีเดียว มีทั้งเหล่าชนชั้นสูงที่เรียกว่า Guard of Honor ก็เข้ามาเป็น Imperial Guard รวมถึงเหล่าทหารม้าเบาถือทวนที่เรียกว่า Scout Guard ซึ่งนโปเลียนตั้งมาเลียนแบบคอสแซกของรัสเซีย แต่กองทัพใหม่ของนโปเลียนนี้หาใช่ทหารมากประสบการณ์เหมือนกองทัพก่อนรวมถึงฝ่ายพันธมิตรมีการวางแผนใหม่ และการจัดระบบกองทัพใหม่ที่คล้ายนโปเลียน ทำให้พวกเขาไม่เสียเปรียบนโปเลียนอีกต่อไป แต่ Imperial Guard ก็ยังแสดงผลงานได้ดีในสนามรบนะครับเช่นในการยุทธที่ไลปิกคริสต์ศักราช หนึ่งแปดหนึ่งสาม ปืนใหญ่ของ Imperial Guard บนเนินได้สร้างความเสียหายให้กองทัพพันธมิตรเป็นจำนวนมากจนแนวรบเกิดรูรั่วและเกือบโดนทหารม้าช้าใส่จนเกือบแพ้ หรือในการรบที่ฮาเนาปีคริสต์ศักราช หนึ่งแปดหนึ่งสาม เหล่า Imperial Guard ก็เปิดทางให้กองทัพนโปเลียนสามารถหนีไปได้ อย่างไรก็ตาม Imperial Guard ก็ไม่สามารถพลิกสถานการณ์ให้นโปเลียนกลับมาชนะสงครามได้ กองทัพพันธมิตรลุกถึงปารีสในคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ และนโปเลียนก็ยอมแพ้ในที่สุด ก่อนโดนเนรเทศนะครับนโปเลียนก็ได้พูดปราศรัยกับ Imperial Guard เป็นครั้งสุดท้ายณพระราชวังฟองเตบอนซึ่งก็มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ทหารรักษาพระองค์ของข้า ข้าขอลาก่อน เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี ที่พวกท่านอยู่เคียงข้างข้า บนถนนแห่งเกียรติยศและความรุ่งโรจน์ข้านั้นยอมจะสละศักดิ์ศรีและเกียรติยศของตน เพื่อจุดมุ่งหมายเดียวนั่นคือ ความสุขและชัยชนะของฝรั่งเศส ถ้าข้าเลือกที่มีชีวิตอยู่ต่อ นั่นก็เพราะเพื่อ ข้าจะได้เขียนเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ ที่พวกเราได้กระทำร่วมกัน บอกให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รับทราบ ลาก่อนลูกๆของข้า ข้าจำทุกคนไว้ในหัวใจข้าขอจูบลาธงอินทรีทองคำนี้เป็นครั้งสุดท้ายว่าแล้วนโปเลียนก็จูบลาธงอินทรีทองคำอันเป็นสัญลักษณ์ของจักรวรรดิฝรั่งเศส ก่อนจะกล่าวไปคำพูดสุดท้ายว่า ครั้งสุดท้าย ลาก่อนสหายข้า ขอให้จูบนี้ ลึกไปถึงหัวใจของท่าน หลังจากนั้นนโปเลียนก็โดนเนรเทศไปที่เกาะเอลเบ้ครับพร้อมกับทหารติดตามไม่กี่คน
Goodbye, my soldiers!
แต่อย่างไรก็ตามไม่นานครับนโปเลียนก็หนีกลับมาช่วงสมัยร้อยวัน ซึ่งนโปเลียนก็ได้มีการตั้งหน่วย Imperial Guard ขึ้นใหม่ครับและก็ระดมพลได้ราวๆ สองหมื่นห้าพัน นาย ซึ่ง Imperial Guard เหล่านี้ก็ได้ร่วมรบที่วอเตอร์ลู ซึ่งเป็นสมรภูมิสุดท้ายของนโปเลียนและก็อย่างที่รู้กันนะครับว่านโปเลียนนั้นพ่ายแพ้ และเป็นครั้งแรกที่เหล่า Imperial Guard ได้แตกทัพเว้นแต่ Old Guard นะครับที่ยังคงยืนหยัดสู้อยู่ในรูปขบวนสี่เหลี่ยมจัตุรัสจนมีคนกล่าวว่า Imperial Guard ตายแต่ไม่มีทางยอมแพ้ ซึ่งสมรภูมินี้ก็เป็นการปิดตำนาน Imperial Guard ของนโปเลียนไปอย่างถาวร ถึงในภายหลังรุ่นหลานอย่างนโปเลียนที่สามจะได้มีการตั้งหน่วย Imperial Guard ขึ้นใหม่นะครับแต่ก็ไม่ได้มีมนต์ขลังหรือ เป็นที่น่าจดจำเท่ากับ Imperial Guard ของนโปเลียนที่หนึ่งก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่อง Imperial Guard หน่วยรบชั้นหัวกะทิของนโปเลียน สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ